สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ ชาว YouTube ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอเจอน้องเฟิร์นนะคะ ที่สาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้มาจัดรถเก๋งซีดานนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ ขับได้เป็นล้านโลค่ะ กับ Toyota Corolla Altis นะคะ คันนี้ปี สองพัน ยี่สิบ นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ มาพร้อมกับนะคะ สีบรอนซ์เงินมาให้นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ สามารถติดตั้งไฟตัดหมอกได้ด้วยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับยางใหม่นะคะพี่ขา แล้วก็ได้แม็กอลลอยนะคะ เดิมๆจากโรงงานมาให้ด้วยนะคะ โฉมหน้าสวยดวงไฟใสนะคะ กระจังหน้าโครเมียมมาให้แล้วนะจ๊ะ คันนี้ก็คือแบบว่ารูปลักษณ์ดีไซน์หรูนะคะ เป็นรถเก๋งที่แบบว่า อึดทนนะคะ เครื่องนิ่มเดินเงียบนะคะ ซื้อไปขายคล่องแน่นอนนะคะ ราคาไม่เจ็บตัวนะคะพี่ขาเอาละค่ะ ใครอยากได้อัลติสโฉมใหม่ราคานะคะ สี่แสนกว่านะ เดี๋ยววันนี้ตามน้องเฟิร์นมาดูรถกันเลยนะคะ คันนี้ได้โฉมหน้าใหม่นะคะพี่ขากระจังหน้าสวยๆแบบนี้เลย นะคะ โลโก้ต่างๆไม่มีสนิมค่ะ ดูดีเลยทีเดียวนะคะ อืม ในส่วนของยางนะคะ ยางก็คงยังยังคงใหม่นะ เป็นยางขอบ สิบหก นิ้วนะจ๊ะคันนี้ เป็นยางขอบ สิบหก นิ้วนะคะ สภาพยางยังใหม่อยู่ใช้งานไปได้ยาวๆเลยนะคะ นี่เบ้ามือจับโครเมียมให้นะคะ สัญญาณการขโมยต่างๆนะคะ จัดมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ อ่ะ มาดูฝั่งนี้กันหน่อยนะคะพี่ขา แผงประตูนะคะสำหรับด้านในก็จะเป็นโทนสีดำให้เนาะลำโพงที่ใส่แก้วน้ำต่างๆนะคะ สภาพใหม่ดูดีเลยนะคะ หัวนงหัวน็อตนะคะ ไม่มีเสียหาย แผ่นเพจนะคะ หัวน็อตต่างๆ ในส่วนของตัวเบาะก็จะได้เบาะหนังสีดำมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ ได้เบาะหนังสีดำมาให้แล้วเรียบร้อยเลยสำหรับรุ่นนี้นะจ๊ะพี่พี่ๆค่ะ ออปชั่นนะคะ ใหม่จัดเต็มนะคะ สภาพสวยดูดีเลยนะคะ อืม ภายในจะเป็นคุมโทนดำมาให้นะคะ ตัวเบาะก็จะทรงสปอร์ตนะพี่นะ สำหรับรุ่นใหม่ทำแบบว่าดีไซน์สปอร์ตยิ่งขึ้นนะคะ วัยรุ่นก็ขับได้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่า สวยนะคะ ตอบโจทย์นะคะพี่คะไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่น วัยทำงานนะคะ ภายในเขาทำมาเป็นโทนดำโทน dark ๆนะคะสำหรับใครแบบว่า ชอบความแบบว่าเรียบๆนะคะหรูๆเท่ๆนะคะ มีความแบบ dark ๆหน่อยนะคะ จัดกันนี้ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าคอนโซลหน้านะคะทำรูปลักษณ์ดีไซน์มาใหม่ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ โครงสร้างดีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกนะ โฟบอ่า soft touch นะคะ มันจะเป็นนิ่มๆนะจ๊ะพี่ขา ถ้าเกิดว่าเราเกิดอุบัติเหตุต่างๆ เรากระแทกกับนี้ก็คือเราจะไม่เจ็บอกนะ เราจะไม่ได้เจ็บหน้าอกนะคะพี่เพราะว่าตรงนี้มันจะรองรับเรามันเป็นแบบว่า Family Foam อ่าเขาเรียกอะไรนะ soft touch นะคะ soft touch ให้แบบนี้เลยพี่พี่ขานะคะ ในส่วนของอ่าหน้าจอนะคะ ก็จะเป็นแบบ pop up นะคะ หน้าจอ pop up แบบนี้เลยนะคะ สามารถแปลงเป็น Android ได้นะคะ อ่าแอร์ออโต้นะคะ ปรับได้สองฝั่งเลยนะคะ เป็นแบบดูโอเนาะ นี่เลย เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ถุงมาแล้วนะจ๊ะ ในส่วนของเกียร์ออโต้นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ถุงไม่ใช่เกียร์มันขั้นบันไดเลยเนาะ เบรกมือ manual นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวปรับเบาะก็จะยังเป็น manual อยู่นะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ นี่เป็นโทนดำหมดเลยนะคะ เพดานค่ะนะคะสาดใสแอร์แบ็กต่างๆ มีมาทุกจุดค่ะพี่ขา เจ็ดจุดด้วยกันนะคะ ความปลอดภัยแน่นหนาเลยสำหรับรุ่นนี้นะเขานิยมพาไปวิ่ง Grab วิ่งแท็กซี่กันนะคะ เพราะว่าเป็นรถที่อึดทนนะคะ ขนได้เยอะและที่สำคัญ body ภายในกว้างนะคะ ใครที่มองหาแบบว่าไปวิ่ง Grab นะคะ รับส่งนักท่องเที่ยว รับคนไปสนามบินอย่างเงี้ยพี่ขาตอบโจทย์มากนะคะ เพราะว่าเป็นรถที่ น่าใช้งานเป็นรถที่กว้างขวางดูดี ดีไซน์กว้างนะคะ เรียบหรู นะคะ ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ แต่ว่าของเราทุกคันนะคะ ไม่ผ่านการทำแท็กซี่มาก่อนนะพี่ นะรถของน้องเฟิร์นทุกคันไม่ผ่านการทำแท็กซี่แท็กซี่มาก่อนนะคะ เป็นรถป้ายดำแท้ทุกคันนะคะ เป็นรถ เดิมนะคะ ไม่ผ่านการวิ่งประจำทางมาก่อนนะจ๊ะ ลูกค้าส่วนใหญ่มองหาไปวิ่ง Grab กันเยอะนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้อึดทนนะคะเหมาะสำหรับใครแบบว่าชอบเดินทางไกลใช้งานหนักๆใช้งานบ่อยๆนะคะ แนะนำเลย คือเขาเป็นรถที่แบบว่าเครื่องเขาไม่งอแงเลยอะพี่ อึดทนมากนะคะ อ่า แล้วด้านหลังพี่ขากว้างขวางมากนะคะเหมือนที่น้องเฟิร์นบอกเลยนะคะสำหรับปี สองพันยี่สิบ นี้ก็คือแบบว่าทำมาเป็นโทนดำให้นะคะเบาะหนังสีดำนะคะ ความกว้างค่ะ ยังคงเดิมเลยค่ะ กว้างขวางเหมือนเดิมนะคะ ไม่ลดขนาดแน่นอนนะคะสำหรับรุ่นนี้มีแต่ออปชันเพียบขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะคะ แล้วก็สำหรับปี สองพัน อ่า ปี สิบเก้า ปลายปีขึ้นมาเนาะก็จะได้ ในส่วนของแอร์ด้านหลังนะคะ พี่ขาไม่ต้องร้อนไม่ต้องรอแอร์ด้านหน้านะคะ สามารถรับนะคะแอร์เย็นๆด้านหลังได้เลยนะคะติดตั้งแบบนี้มาให้แล้วนะจ๊ะ พรมต่างๆนะคะ มีมาให้พร้อมเลยนะคะ ติดตั้งคาร์ซีทนะคะ ได้สองตำแหน่งนะคะ ลูกเล็กเด็กแดงใครที่มีครอบครัวนะคะ มีลูกสองคนนะคะ สามารถให้เด็กนะคะ นั่งคาร์ซีทสองตำแหน่งได้เลยนะคะ พี่ๆขา หรือว่าใครแบบว่ามีครอบครัวนะคะ ประมาณ สามสี่ คนนะคะ ไปไหนมาไหนบอกเลยว่าสะดวกสบายมากนะคะ กว้างขวางเลยนะคะ ใครที่แบบว่ารูปร่างผอมๆเนาะอัดกันได้ถึง สี่ห้า คนเลยพี่นะ กว้างขวางมากคันนี้นะพี่ ดูดีมากนะคะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มนะคะ อืม อ่ะ ให้ดูในส่วนของตรงนี้กันหน่อย แมทอาร์ตนะคะพี่ๆขา นี่เลย เม็ดอาร์คเรียงสวยทุกจุดนะคะ รับประกันโครงสร้างเลยนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ นี่เลย แผงประตูนะคะ ตรงนี้จะเป็นหนังนะจ๊ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบว่า เขาเรียกอะไรนะ อ่า ไฟเบอร์นะคะ ลำโพงลำโพงใช้งานได้จริงไม่มีเสียหายนะจ๊ะ อ่า ล้อคู่หลังก็ยังใหม่อยู่นะคะ พี่ขาไม่มีเสียหายนะคะ ขอบ สิบหก นิ้วนะ คันนี้ยางยังใหม่อยู่นะคะ ใช้งานไปได้ยาวเลย เป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ อ่ะ มาดูบ้านท้ายกันหน่อย บ้านท้ายนะคะ โอ้โห คันนี้มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะจ๊ะพี่ขา ถือว่าคุ้มมาก ปกติรุ่นนี้จะไม่มีกล้องมานะคะ แต่ว่าเจ้าของเดิมติดมาให้นะคะ ถือว่าคุ้มเลยนะคะ ถือว่าคุ้มเลยนะจ๊ะพี่ขา ไฟหลังไม่แตกไม่ร้าวนะคะ สภาพใหม่มากๆนะคะคันนี้ บั้นท้ายสวยค่ะ ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะคะ รุ่นนี้นะ โลโก้ไม่มีสนิมนะ ไฟเบรกหลังนะคะ ยังใหม่ยังตึงยังเป๊ะนะคะ ไม่มีเสียหายนะคะอ่ะ มาชมด้านหลังกันหน่อยนะคะ ด้านหลังนะคะ โครงสร้างนะคะ โอ้โห ห้องเก็บสัมภาระของเขาคือกว้างอยู่แล้วพี่ขา กว้างสมคำล่ำลือนะคะ ใส่กระเป๋าเดินทางนะคะ สัมภาระสัมภาระนะคะต่างๆ ล้ออะไรล้อสเปรย์นะคะ คันนี้ก็ได้ล้อสเปรย์นะคะ เป็นยางมิชลินนะคะพี่ขา ขอบสิบหกนิ้วนะคะ คันนี้ก็ถือว่าคุ้มเลยนะคะ ยางมิชลินขอบสิบหกนิ้ว เป็นยางดีเลย ยางคุณภาพเลยนะคะ ถือว่าให้มาดีนะคะ คันนี้เนาะ จะเป็นล้อสเปรย์เดิมนะคะ ที่ป้ายแดงให้มาเลยนะคะ จะมีนี้เลย จุด mark เต็มสีสีขาวๆ อันนั้นจะได้มาจากโรงงานป้ายแดงเลยนะจ๊ะ อ่า นี่เลย แม่แจอะไรต่างๆ จัดมาให้ครบนะคะ สภาพยังใหม่นะพี่นะ พร้อมใช้งาน ทุกตำแหน่งเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้ ติดต่อได้นะคะ คอมเมนต์ปรึกษากันได้เลยนะคะ คอมเมนต์ปรึกษากันได้เลย อ่ะ ไว้ชมด้านหลังนี้กันหน่อย อ่ะ ไว้ชมเม็ดอาร์คด้านหลังกันหน่อยนะจ๊ะ นี่เลย เม็ดอาร์คกลมสวยนะคะ พี่ขาไม่มีเสียหาย ไม่มีตำหนิ ไม่มีชำรุดนะคะ สภาพโอเคเลยคันนี้นะพี่นะ ใครสนใจจับจองกันได้เลยนะคะ แผงประตูฝั่งนี้นะคะ ยังใหม่เนาะ อ่ะ มาดูออปชันกันแบบชัดๆหน่อย ออปชันฝั่งคนขับกันแบบชัดๆหน่อย แผงประตูฝั่งคนขับนะพี่นะ กระจกปรับออโต้นะคะ ใส่แก้วน้ำลำโพงสภาพสวยใช้งานได้ไปนานๆเลยนะคะ เม็ดอาร์คค่ะ ตัวยงตัวยางไม่มีเสียหายนะพี่นะ นี่หัวน็อตนะคะต่างๆ สติกเกอร์นะคะ อ่า การใส่ลมยางนะคะ เขาจะบอกรายละเอียดมาให้เลยนะคะ ถือว่าองค์ประกอบครบนะคะ คันนี้ไม่มีเสียหาย ไม่มีชำรุดนะคะ พร้อมใช้งานนะจ๊ะ พวงมาลัยค่ะ รับสายวางสายได้เลยนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ สามก้านครึ่งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นโทนดำนะคะ ดูแลรักษาง่าย ได้ปุ่ม push start มาด้วยนะคะ สตาร์ทแบบอัตโนมัตินะคะ ต่างๆนะคะ ออปชั่นใหม่นะพี่นะไม่มีเสียหายนะคะ กล้องนะคะ มองหลังมีหน้าจอแสดงผลให้แต่งมาเสริมด้านบนนะคะทำมาให้อย่างดีเลย อันนี้เจ้าของเดิมนะคะ ใส่หน้าจอนะคะ กล้องมองหลังมาให้ได้ของดีมาเลยคันนี้นะคะ ถือว่าคุ้มเลยพี่พี่ขาไม่ต้องเสียเงินไปติดเองนะคะ เกือบหมื่นนะพี่นะ เสียเงินไปติดเองเป็นหมื่นเลยนะคะคันนี้นะ ใครอยากได้จับจองเลยนะคะ คันนี้ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ใช้เงินออกรถเริ่มต้นพันเดียวนะคะ ใครสนใจรีบจัดเลยพี่ๆค่ะ Toyota Corolla Altis นะคะคันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก G นะคะ เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นตัว G เลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะคันนี้ ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ราคาขายเพียงแปดอ่า สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจแล้ว ติดต่อน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ สอง หก แปด แปด นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องเฟิร์นด้วยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสอง ไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ ขอบคุณค่ะ